ดี๋ยวพาไปที่นี่ที่ MEA Spark นะครับ ไปร่วมกันกับกิจกรรมลอยกระทงสายธารและแสงไฟรวมดวงใจแห่งความภักดีครับ เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ คุณคมกฤษสาคริก ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กร MEA หรือการไฟฟ้านครหลวง เป็นประธานเปิดงานลอยกระทงสายธารและแสงไฟ รวมดวงใจแห่งความภักดี ระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า พฤศจิกายนนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ณ MEA Spark พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย การไฟฟ้านครหลวง เขตวัดเลียบ โดยกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อรวมดวงใจแห่งความภักดี น้อมรำลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยจัดให้มีกิจกรรมเวิร์กช็อประบายสีโคมไฟกระดาษ ที่เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมงานได้สร้างสรรค์โคมไฟของตนเอง เพื่อจุดแสงแห่งความทรงจำ ส่งต่อพลังแห่งความรัก ความภักดีร่วมกัน นอกจากนี้นะครับ MEA Spark จะเปิดโซนนิทรรศการบริเวณชั้นหนึ่ง และร้านขายของที่ระลึกจำหน่ายในกิจกรรมดังกล่าวด้วย เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมสัมผัสบรรยากาศแห่งความรำลึก และความภักดีที่อบอวลอยู่ในทุกพื้นที่ของ MEA Spark อย่างงดงาม และทรงคุณค่า MEA ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมสัมผัสแสงไฟแห่งความงดงาม และร่วมกันลอยกระทงด้วยหัวใจแห่งความภักดีในงานลอยกระทงสายธารและแสงไฟ รวมดวงใจแห่งความภักดี ระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ณ MEA Spark พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย สำหรับผู้ที่สนใจเข้าชมนะครับ ในช่วงเวลาทำการปกติ เปิดก็คืออังคารถึงวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา หยุดทุกวันจันทร์ครับ มีรอบนำชมทุกครึ่งชั่วโมง รอบสุดท้าย สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สามารถที่จะจองเข้าชมได้ตั้งแต่วันนี้ที่เว็บไซต์ เอ็ม อี เอ สปาร์ค ดอท เอ็ม อี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง สองสองศูนย์ ห้าสองศูนย์ศูนย์ และ ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์สองหนึ่งสี่ หรือที่อีเมล เอ็ม อี เอ สปาร์ค แอท เอ็ม อี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ